ราชาซู ข้าโทมัสยินดีจะเป็นผู้ติดตามของท่าน มารยาทสูงสุดของออก อะไรนะ ข้ากลัวจนเกือบจะชักมีดออกมาแล้วเนี่ย นี่มันมารยาทสูงสุดของเผ่าออกนี่นะ พวกมันไม่ได้แสดงมารยาทแบบนี้ต่อข้าในตอนที่ข้าจับกุมเผ่าเหล็กดำได้ ข้าจะทำลายเผ่าของมัน ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมด ฝ่าบาท ภายใต้การนำทางของท่าน ข้าเปิดใช้งานพลังแห่งเลือด ท่านมีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้านายของข้า เขาได้รับคำแนะนำจากราชาแห่งออก เป็นเกียรติของข้าที่จะได้เป็นข้ารับใช้ของเขา บางทีเขาอาจจะสามารถหาทางให้เหล่าออกมีชีวิตรอดต่อไปได้ ทำไม ทำไม นั่นมันไม่ยุติธรรม เจ้าชายใจเย็นๆก่อนขอรับ ใจเย็นๆนะขอรับ เราสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว พิชิตเผ่าออก โทมัส คุณจะได้รับรางวัลเป็นตั๋วขูดห้าใบ อุ๊ย ระบบมันหายากจริงๆสำหรับเธอที่จะใจกว้างขนาดนี้ แต่ว่าข้าไม่สามารถใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งได้เสมอไป และข้าไม่เต็มใจที่จะมีทาส กลับไปซะเถอะ เออ ออกตนนั้นมีพลังเทียบเท่ากับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ระดับศักดิ์สิทธิ์เลยนะ เจ้าไม่คิดจะรับเขาเอาไว้เหรอ เจ้าโง่หรือเปล่าเนี่ย นั่นสิ ทำไมไม่พาเขากลับไปทำฟาร์มล่ะ อย่างน้อยข้าก็จะได้เหนื่อยน้อยลงสักหน่อย กลับไปที่เผ่าของเจ้าเถอะ พวกเขาต้องการเจ้า และอย่าลืม ออกจะไม่มีวันตกเป็นทาสเพื่อชนเผ่า ออกจะไม่มีวันตกเป็นทาสเพื่อชนเผ่า ราชาซูท่านคือมิตรสหายตลอดกาลของเผ่าเหล็กดำและตลอดไป อืม ราชาซูท่านจะปล่อยเขาไปจริงๆเหรอ ถ้ามีสงครามเกิดขึ้นที่ชายแดนอีกครั้ง ท่านจะเป็นคนบาปของจักรวรรดินะ เขาพูดถูก เพื่อการรักษาความมั่นคงบริเวณชายแดน ท่านไม่ควรปล่อยเขาไป มันคือระเบิดเวลา ใช่แล้ว ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ยังเป็นออกหนิงโยไคกำลังใช้สถานการณ์นี้เพื่อโจมตีข้า ข้าไม่ยอมหรอกนะ เจ้าซึ่งเป็นเผ่าเหล็กดำเคยปล้นประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือไม่ ปล้นผู้บริสุทธิ์เหรอ ออกจะไม่มีวันรังแกผู้อ่อนแอ เผ่าพันธุ์ของเจ้ากำลังจะกลายเป็นทาส แต่เจ้ายังบอกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์อ่อนแอเหรอ <laughs> อ่อนแองั้นเหรอ ลืมมันไปเถอะ หากออกโง่ๆเหล่านี้สามารถบุกทะลุแนวป้องกันชายแดนได้ ทหารเหล่านั้นจะต้องละอายใจอย่างแน่นอน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าคิดว่าออกตัวนี้ค่อนข้างน่ารัก <laughs> <laughs> กลับไปยังเผ่าของเจ้าเถอะและจำไว้ว่าอย่าทำลายผู้บริสุทธิ์ ออกจะไม่มีวันตกเป็นทาสเพื่อชนเผ่า บางทีการที่ราชาซูปล่อยโทมัสไปตรงกันข้ามอาจจะสามารถสร้างเรื่องราวดีๆได้ก็ได้นะ เนื่องจากชนเผ่าของพวกเขาอยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรของข้าพวกเขาจึงควรได้รับการพิจารณาให้เป็นสมาชิกของอาณาจักรของข้าหากเจ้าสามารถเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นหยกและผ้าไหมได้คงจะดีมาก ซูยูแกจะต้องชดใช้ เฮ้ย ราชาซูคือว่า ไม่ต้องกังวลเจ้าหญิงสามารถส่งจดหมายถึงท่านเจ้าเมืองได้แค่อธิบายให้เผ่าเหล็กดำฟังว่าข้าซูยูก็มาจากเทศมณฑลและพระราชวังของเจ้าหญิงด้วย ขอบคุณราชาซู เออ เจ้าบอกว่ามันอยู่แค่ขั้นปรมาจารย์ระดับสูงเท่านั้นและของขวัญที่มันนำมามอบให้เจ้าหญิงเป็นเพียงดอกไม้แห่งความฝันและหมอกควันระดับห้าเท่านั้นไม่ใช่หรือ ข้าไม่รู้จริงๆว่าเขามีพลังขนาดนั้นเขาเป็นเพียงปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้จริงๆเมื่อไม่กี่เดือนก่อน รายการของขวัญบอกว่ามันเป็นดอกไม้แห่งความฝันและหมอกควันระดับห้าจริงๆเจ้าชายข้าไม่ได้โกหกท่านจริงๆนะขอรับ ข้าโกรธมากเจ้าควรได้รับผลที่ตามมา เจ้าจะได้รับโอกาสอีกเพียงครั้งเดียวเข้าใจไหมเจ้ามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ขอรับข้าจะทำงานให้สำเร็จอย่างแน่นอนรับประกันด้วยหัวของข้าเลยขอรับ ไปซะ ขอรับ ภูเขาราชางั้นหรือซูยู <laughs> เอาหัวของซูยูมาให้ข้าคืนนี้ ตามบัญชาขอรับ คิดจะต่อต้านข้างั้นหรือข้าจะไม่แก้แค้นในวันรุ่งขึ้น ในคืนนี้สิ่งมีชีวิตในภูเขาราชาจะต้องสูญสิ้น